ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอดี มีพี่ท่านหนึ่งนะครับอยากให้ผมช่วย แนะนำวิธีทำ ไฟทับทิมนะครับ หรือว่า ไฟตัดหมอกหลังนะครับ ให้ติดนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ก็ สำหรับรถ ตัวปีประมาณ 2007 ถึงเท่าไหร่ครับที่ จะมีไฟตัดหมอกหลังมาให้นี่ก็ ผมไม่ทราบว่าทำได้ไหมนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ ก็ รู้สึกเขาจะตัดระบบไฟตัดหมอกหลังออกไปนะครับ ก็จะทำให้ เหลือเฉพาะเจ้าตัวสะท้อนแสงของเจ้า ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ไฟทับทิมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ เดี๋ยววิธีการ ทำนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว มาดูนะครับ ก็วันนี้นะครับพอดีผมไม่มีของนะครับ แต่ผมจะมา แนะนำให้นะครับว่าวิธีทำนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราไปทำการ ถอดเจ้าตัวไฟทับทิมนะครับ หรือว่า เจ้าตัวไฟตัดหมอกหลังนะครับ ถอดออกมานะครับ หลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ มันจะได้มาจำนวน2ตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการวาดคร่าวๆให้ดูนะครับ อย่างสี่เหลี่ยมนี้ผมจะให้เป็น ไฟตัดหมอกนะครับ ได้มา2ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการถอดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ จะไม่มีรูอะไรเลยนะครับ ก็เราต้องทำการเจาะรูนะครับ ซึ่ง ทำไมเราต้องเจาะนะครับสาเหตุที่เจาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการหาขั้วไฟนะครับ มาใส่บริเวณที่เราเจาะนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำให้ใช้ หลอดขั้ว T10 นะครับ กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ถ้าหากท่านใดนะครับ อยากได้ขั้วที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ สามารถ ใช้ขั้วที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ ขั้วหลอด T10 นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการถอดนะครับ มันจะเหลืออย่างที่ผมบอกนะครับ คือเราต้องทำการเจาะนะครับ ซึ่งเราจะเจาะได้นะครับ อาจจะใช้สว่านนะครับ นำร่องเจาะเลยก็ได้ หรือจะใช้มันจะมีสว่าน หัวอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่า สว่านหัว JD นะครับ แบบนั้นนะครับ ก็จะสะดวกขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการมาร์กจุดนะครับ จะวางตำแหน่งหลอดไฟไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ จะวางไว้ตรงกลางนะครับ ก็ เจาะรูนะครับ เจาะให้ขนาดพอดีกับขั้วหลอดที่นำมาใช้นะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมใช้ผมกำหนดเป็นขั้วหลอด T10 นะครับ ก็ทำการเจาะ รูวงกลมนะครับ สองตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างสมมุติผมทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะ หลอดขั้ว T10 นะครับ มันจะมี สายไฟ ขั้วละ2เส้นใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะกำหนดให้เป็น ขั้วสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเจาะรูแล้วนะครับ แล้วก็ทำการนำหลอดขั้ว T10 มายัดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นึกภาพตามผมนะครับ หลังจากที่ผมยัดขั้วเรียบร้อยแล้วก็จะได้สายไฟออกมา ฝั่งละ2เส้นนะครับ แบบนี้ ก็จะมีเส้นสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ อีกฝั่งก็จะมีสีแดงสีดำเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำสายสีแดงนะครับ มาทำการจ้ำรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับ จ้ำรวมกันนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ดึงออกมา1เส้นครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นสีดำเหมือนกันครับ ก็ให้เราทำการจ้ำรวมกันครับ แล้วก็ดึงออกมา1เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเหลืออยู่2เส้นนะครับ หลังจากที่เราทำการ จ้ำ ทั้ง2ฝั่งเรียบร้อยนะครับ จะมีทั้งหมด4เส้น จ้ำให้มันเหลือออกมา2เส้นนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่ง2เส้นนี้นะครับ เราจะนำไปทำการต่อที่บริเวณ ไฟเบรกนะครับ เวลาเราทำการเบรกแล้ว ไฟจะติดที่บริเวณเจ้าไฟทับทิมตรงนี้นะครับ ก็คือ สายสีดำนะครับ สายสีดำก็จะเป็นสายกาวนะครับ หรือสายขั้วลบ หรือทำการต่อลงตัวถังรถนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะเขียนว่า G นะครับ ก็คือ ground นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเหลือเส้นสีแดงนี้นะครับ สีแดงนี่คือเส้น ไฟเข้านะครับ ก็ให้เรานำเส้นสีแดงนี้นะครับ ไปทำการต่อเข้ากับ ไฟเบรกนะครับ ซึ่งก่อนจะทำการต่อเข้ากับไฟเบรกนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ถ้าไม่อยากใส่ฟิวส์ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับ เวลาเราทำการ DIY อะไรขึ้นมาสักอย่างนะครับ เราไม่รู้หรอกครับปัญหา ที่มันจะเกิดตามมาที่หลังมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ฟิวส์คั่นตลอดนะครับ ก็ให้หาฟิวส์มาตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับ อาจจะใส่ฟิวส์ขนาดสักประมาณ 5 แอมป์หรือ 10 แอมป์ก็ได้นะครับ ผมใส่ประมาณ 10 แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการใส่ฟิวส์เข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้นำเส้น ที่ยื่นออกมาเส้นนี้นะครับ ปลายสายตัวนี้นะครับ ไปทำการต่อเข้ากับ ไฟเบรกนะครับ ที่อยู่ด้านหลังรถนะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับ ก็ทำการต่อเข้ากับไฟเบรกนะครับ นี่นะครับก็ เป็นอันเสร็จนะครับ วงจรไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่จะทำ ไฟ ทับทิมเวลาเบรกนะครับ เวลาเบรกแล้วไฟทับทิมจะติดนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็ลองเอาวิธีการของผมไปปรับใช้หรือ DIY ดูนะครับ ก็ จะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงขั้วหลอด T10 นะครับ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ พยายามอย่าเจาะให้ ขนาดรูใหญ่เกินไปนะครับ ไม่งั้นนะครับขั้วหลอด T10 นะครับ เวลาเราทำการใส่เข้าไปครับ มันจะล็อกไม่อยู่นะครับ ซึ่งขั้ว T10 ครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะมี เดือยจุดล็อกของมันอยู่นะครับ ถ้าทำการ เจาะรูแล้วนะครับ ก็พยายามใช้ตะไบนะครับ ตะไบ ให้มันมีล็อกของมันบ้างนะครับ มันจะได้อยู่นะครับ ถ้าหากไม่อยู่นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เจ้าตัว ซิลิโคนนะครับ ยิงซิลิโคนยารอบเลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้ ปืนกาวร้อนก็ได้นะครับ ก็ สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ป้องกันพวก น้ำเข้านะครับ หรือว่าขั้วหลุดนะครับ ปัญหาหลักๆ ถ้าผม เจอก็น่าจะเป็น เจาะรูกว้างไปนะครับ ก็คือทำให้ขั้วมัน ไม่แน่นนะครับ แล้วก็หลุดนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ ยังสงสัยวงจรตรงนี้อยู่นะครับ ก็ ลองทักมาสอบถามดูได้นะครับว่า มันทำยังไงหรือ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ลองติดต่อมาถามได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้ามีของหรืออะไร เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวลงไปให้ รับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ